เอาแล้วนะ เรื่องเซตครูให้การบ้านไปแล้ววันก่อน ให้ไปอ่านในหนังสือ คาดว่านักเรียนทุกคนคงจะไปอ่านมา วันนี้นะครับครูจะมาสุ่มเลขที่ถามนะครับ ว่าเซตหมายความว่าอะไร อ้าว เลขที่อะไรดี เลขที่29ครับ29 29ใคร
ครับจ่า
นายนวพัฒน์ ทำไมเธอหลับครับ อ้าวนายนวพัฒน์เซตหมายถึงอะไรครับ ครูให้เธอไปอ่านมาแล้วใช่ไหม ครูบอกกี่รอบแล้ว หลับในห้องก็เหมือนกัน อ้าว ไปยืนหน้าห้อง เก่งอยู่วิชาเดียวเนี่ยพละศึกษาเนี่ย วิชาอื่นโซแบด ครูผิดหวังมากครับ
หลักสูตรคณิตสมัยนี้ทำไมมันยากยากเมื่อข้อสอบจะถูกจะผิดต้องแก้ข้อผิดเสราค่ะเปิดหนังสือเนี่ยนะว่าดูดิใครๆก็พูดว่าดูดินี่ลองมาเปิดบ้างซิได้งงมาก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 เกิดดูคณิตมันก็ยากคือเรียนให้จบมันก็มากสุดท้ายดูอะไรนี่ยากยากอ๋อตุ้มตุ้มเกิดดูคณิตมันก็มากคือเรียนให้จบมันก็ยากสุดท้ายทีไรทีไรก็ตุ้ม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  ขอดูเธอหน่อย ฉันเองไม่งงละ ถ้าเธอยังไม่งงบอกฉันทีสอนให้ฉันหน่อย ฉันเองไม่เบลอละแล้วเธอจะเบลอมาแล้วเธอจะเบลอมาแล้วเธอจะเบลอมา เอาให้หมด อยู่นี่บอกกี่อันก็ไว้ซ้ำยังไงก็เอาตลอดเอาไม่หมด ไม่ต้องบอก อย่าเช็คบอกไว้เยอะยังไงเอาซ้ำตลอด เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey ไม่เข้าใจเลย baby เย็นหน่อยนะน้องค่อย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 เปิดเซตเดียวพอดีก็ไหมนี่เธอเล่นเอามาหมดเธอจะงงมากไปไหมเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดเห็นที่ไรแล้วมันอู้เซตว่างอันนึงก็ตุ้ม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 เกิดดูคณิตมันก็ยากคือเรียนให้จบมันก็มากสุดเซตอะไรนี่ยากยากโอ้ตุ้มตุ้มเกิดดูคณิตมันก็ยากแค่เรียนให้จบมันก็มากสุดเซตคือไรคือไรก็ตุ้ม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 ขอดูฉันหน่อย ฉันเองน่งงละ ถ้าที่ไม่งงบอกฉันทีสอนให้ฉันหน่อย ฉันเองน่ะบาลาแล้วเธอจะบามาแล้วเธอจะบามาแล้วเธอจะบามา ไม่ชอบหมด ต้องเลือกก่อนเอถามเห็นไหมมีที่ไรไม่เอาตลอดถ้าเห็นต่างต้องลบก่อนลบบีใช่ไหมบีเยอะยังไงได้เอตลอด เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey ไม่เข้าใจเลย baby เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey ไม่เข้าใจเลย baby yeah เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey พูดเรื่องเซ็กหน่อย baby ขอดูฉันหน่อย ฉันได้ไม่งงละ ถ้าที่ไม่งงบอกฉันทีสอนให้ฉันหน่อย ฉันเองได้บาลาแล้วเธอจะบามา เอาให้บอก อยู่เนียนบอกกี่อันก็ไว้ทำยังไงก็เอาตลอดเอาไม่หมด ไม่ต้องบอกอย่าสักบอกไว้เยอะยังไงเอาซ้ำตลอดเอาซ้ำตลอดเอาซ้ำตลอด